สวัสดีครับอาจารย์หนิงจากกลุ่มธรรมะโลกทิพย์นะครับ วันนี้มีสิ่งที่อยากจะแนะนำท่านผู้ปฏิบัติทั้งหลายเรื่อง อย่าแผ่เมตตาถ้าท่านยังโกรธแค้นเขาอยู่ ท่านผู้ฟังครับ มีคนจำนวนมากนะครับ เวลาถูกวิบากกรรมเล่นงานเนี่ยมากระทบให้เราเจ็บกายเจ็บใจ ให้เราทุกข์ให้เราไม่มีความสุขด้วยเหตุใดก็ตาม ทุกอย่างเนี่ยมันเกิดแก่กรรม คนจำนวนมากเนี่ย มักจะไปโทษเจ้ากรรมนายเวร นะแต่ลองยกตัวอย่างนะครับว่า อย่างสามีเราเนี่ยไปมี ภรรยาน้อย คราวนี้เราไม่ได้เรียนธรรมะเรื่องโลกทิพย์ไม่ได้เรียนธรรมะและโลกทิพย์คู่กัน ปรากฏว่าเราฟังแต่คนนู้นคนนี้เนี่ย คนที่มาบอกเราก็โอ้ยเป็นเพราะเจ้ากรรมนายเวรให้แผ่เมตตาให้กับเมียน้อย แล้วครับมันไม่ใช่นะครับ มันไม่ใช่ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นวิบากกรรมที่คุณเคยสร้างไว้นะอาจเป็นจากหลายๆกรณียกตัวอย่างเช่นนะครับคุณเคยตำหนิพ่อแม่ว่ารักลูกไม่เท่ากัน พ่อแม่ลำเอียงเนี่ยไอ้คำว่าลำเอียงเนี่ยพูดบ่อยๆเข้าเนี่ยวันหนึ่งไปเราไปรักใครบ้างเขาก็จะลำเอียงไปรักคนอื่นไม่ได้เกี่ยวกับเจ้ากรรมนายเวร พอไปฟังใครเขามามากแล้วไม่ได้เรียนเรื่องพวกนี้ ก็จะไม่เชื่อเรื่องเหตุผล นะครับแล้วก็หัวแข็งดื้ออย่างนั้นจนกรรมเล่นงานหนักมาก เพราะความมีอัตตาตัวตนคราวนี้ผมก็มาบอกวิธีนะครับคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อไม่เป็นไรนะครับถ้าไม่เชื่อข้ามไปได้เลย โดยที่คุณอย่าแผ่เมตตาให้กับเขาถ้าคุณยังโกรธเมียน้อยคุณยังโกรธคู่แค้นที่เขามาแข่งขายของ ประเภทเดียวกับเราอย่าไม่ว่าไม่ว่าจะอะไรก็ตามถ้าคุณยังโกรธยังแค้นชิงชังอยู่คุณอย่าแผ่เมตตา การใช้เครื่องมือในการแผ่เมตตาเราต้องเมตตาจริงมาจากใจจริงของเราต้องสงสารเห็นอกเห็นใจเข้าใจอกเขาอกเราถ้าเกิดเราแผ่เมตตาแบบที่ทำทำกันเนี่ยมันมีผลเสียครับเราใช้เครื่องมือผิดประเภทนะฮะเราปรารถนาที่จะแผ่เมตตาแล้วให้มึงไปไกลๆให้พ้นจากชีวิตกูอย่างนั้นเหรอมันไม่ใช่นะพระไม่ได้สอนแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดแผ่เมตตาในขณะที่ยังโกรธเขาอยู่รับรองเลยครับวิบากกรรมหรือศัตรูหมู่มารมันจะกลับมากระแทกเราหนักกว่าเดิมมาเรียนธรรมะโลกทิพย์กับผมครับผมจะแนะนำให้สอนฟรีทุกอย่างนะครับเข้ามาในกลุ่ม ไลน์ ไอ ดี ผมเด็กวัดเก้าแปดนะครับ ดี อี เค ดับเบิลยู เอ ดี เก้าแปด ครับ